Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Flexing on me. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
Microphone muted.
วันนี้ผมยิง training ไงก่อนแข่ง
ที่เห็นแน่ๆตอนนี้สองเตะ
ผมมั่นใจว่า holo ผมว่า
เต้เหรอ
ดีกว่าของ red dot แล้วอะ
เออ
เต้ไหนบ้างเต้หนึ่ง
ตอนเนี้ยไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร
สอง
รู้สึกว่ามันยิงชัวร์กว่าครับ
ไหน
ตัดผมทรงอะไรเดียว
นี่แม่งลงไวกับเราปะเนี่ย
เพลงครับเพลงใช่ไหมครับใช่ครับสวัสดีครับคนดีครับผมสวัสดีนะครับใครนอนฝันดีนะครับ
undercut under job
โอ้โหเย็ดไม่เอาปะเนี่ย
ใจเชียร์มิดจบที่ห้าแล้วบุรีรัมย์แชมป์โอ้โห
เอาใช่เปล่าฮัลโหล
เอาดิ
เอาดิรออะไรอ่ะ
มาลงถึงก่อนนะเอาไง
เอ้ยกว่าชั้นแรกได้กว่าชั้นแรกกว่าชั้นแรก
ปีมึงพูดอะไรอ่ะ
กว่าชั้นแรก ฮัลโหล
Microphone activated.
ฮัลโหล
เฮ้ยกูติดที่อะไรกูบักอ่ะ
มาแล้วเพิ่ม
สวยพี่จ๊อบพี่อ่ะ
พโยเนตวะ
บักไอ้สัตว์เอ้ย
มาอยู่ไหนมาอยู่ไหนมาอยู่ไหน หมดแล้วเหรอ
พโยเนตพโยเนตอะเหรอ
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้
เฮ้ยสนามปืนระวังนะไหม
เย็ดแม่กูเกือบตายสัตว์
เดี๋ยว จำบะเมียงู
เย็ดแม่มันต่อยกูด้วยที่ลงมาต่อยกูเฉยเลยสัตว์
กล้าพี่ขนาดนี้เหรอ
ใจนักสู้ไอ้สัส เฮ้ยมีคนย่องมา
แค่ไปแล้วนะ
ห้องข้างกูมั้ง
ใช่เบียด
เออ
พี พี ไอ สี่ร้อยครับพี่ตอนนี้
เลโก้
เคลียร์ห้องข้างล่างเหรอวะหรือข้างบนวะพี่จ๊อบพี่ยังเขียนไฟหมดปะ
อะไรนะ
พี่ออกไปก่อนเนี่ยเอออย่าแม่
เฮ้ย ไม่กูออกก่อนนะเฮ้ยเอ้ยจริงจริง
ตามมา
โอ้เบียด
เอา
โอ้โหยัดแม่แล้วผมขึ้นมาอยู่พี่จ๊อบ
เอา คุณปล่อยพี่จ๊อบโดนซ้ำได้ไงเนี่ย
โอ้โห
บินบินบิน
เย็ดแม่ พี่จ๊อบ
บิน
ซึมเลยเฮีย
บินบิน
เย็ดแม่แล้วมันโผล่มาตอนนั้นพอดีตอน
เออ เตะกันไม่ดีเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำทำมิ่งอย่างเหี้ยคือแบบผมได้ยินเสียงผมเลยมึงใช้ด่านฟ้าพี่จ๊อบโดนลูดไอ้สัตว์อย่างสุด
อยากได้กระสุนเขียวอ่ะ
ก็เด็กกูมีเยอะ
ของพี่จ๊อบดิไม่
เย็ดแม่
เดาละ
วันนี้ห้าสิบเอ็ดไอสัตว์
เฮ้ยเรานิดเดียวไม่หรอก
ตอนลิ้นเที่ยวร้องก็ร้องเรานี่แชมป์
เฮ้ยในโกดังเต็มเลย
เฮ้ย เย็ดแม่เต็มเลย
มีสองตัวในโกดัง
กูว่ากูลืม
ซ้ายขวามีเนต
เนี่ยใกล้เลยเนี่ย
ปวดหัวเลย
บัม อยู่ตรงอยู่ตรงแท่นนะเพิ่ม
ได้ครับผม
เจ็บแล้วเพิ่มกูเจ็บแล้วเพิ่มเอ้าไอ้เหี้ยบุ ยี่บุน้อยเฉยแต่ เพิ่มมึงคนเดียว มันโดนมันโดนน็อกเพิ่ม เดี๋ยวอีกตีหนึ่งมา
โอ้ย first aid วะ
มันเหมือนเล่นกับ
กูมีสองก้อนโผล่มาก่อนมา
ข่วยเอ้ยกูเซ็งเลย
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
อ่ะเอาไป ตรงไหนยิงมาวะเนี่ยกูไม่รู้
ตัวหนึ่งต้องไม่ระวังมันมาชิดงูมาร์กหนึ่งงู
ใช้วีเดสอะ
หามันให้เจอกันตอนเนี้ย
ระวังงูด้วยเจ้อ
ไหนวะไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนวะอะ
จากไหนวะ
เย็ดแม่
เออหาไม่เจอเหมือนกัน
จังเลยเหี้ย
โอ้
เอ้าแล้วที่อย่างงี้ไม่พีกแล้วไอ้เหี้ย
ทำมิ่งได้เช็ด ทำมิ่งเช็ดเชี่ยมันไม่น่าตายเหรอพี่จ๊อบ
อะไร
เออคุณไม่เทรดพี่จ๊อบอะ
ไม่น่าเดินมาหาเลย
คุณไม่เทรดพี่จ๊อบมันต้องเดินหาอยู่แล้วพี่อย่างนั้นเราโดนจกอยู่แล้วคนหนึ่งเราต้องเคลียร์มันเนี่ย
ทำมิ่งแค่แบบ
คุณบีคุณทำคุณจ๊อบได้อะคุณบี
จ๊อบว่าขอโทษ
แม่กูได้ยินเสียงพอดีเว้ยมันคือแบบมันโผล่มาแล้วกูหลบไม่ได้ไอ้เหี้ยกูต้องยิงสวนแม่ง
เออคือผมหามันอยู่ไอ้เหี้ยแต่ความมันมันโชคมันโชคมันพี่โชคร้ายไงมันเอาพี่
ไม่มีอะไรโชคร้ายหรอกเขาไม่คุยกัน
มันมันมัน มันมีจังหวะหนึ่งที่แบบมันอยู่ในชักแม็กก็แบบนานมากแบบ คือกูนึกว่าจูจะรอดไป
เป็นไงอะ
อันนี้คือการแพ้ครั้งแรกในรอบสองปีเฮีย
ทำใจยาก
แต่มันต้องมีคนเก่งขึ้นอยู่แล้วแหละ
ทำใจยากกูบอกเลย
ประมาณนั้นอ่ะ เออเขาน่าจะซึมอยู่เว้ย หมายถึงว่าเขาไม่ได้มามันก็แบบอาชีเฉีย
เอ้ยขึ้นข้างบนหน่อยไปบ้านมันก่อน
อารมณ์เหมือนแบบว่าเขาก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นด้วย
เขาบอกเหรอ
อ้าวเขาไม่บอกหมายถึงว่าเออโซนเขาได้เยอะมากไงลูนกัดก้าไอ้เฮียแล้วก็บ้านใต้โพยกันสัส
อ๋อ
โคตรเยอะเลย
มันที่ที่บาฮามุดเหรอ
คือได้จะห้าโลอ่ะไอ้เฮียเวลาเขาฟาร์มก็ห้าโลได้มั้งฮะ
ฮะ อ่าไม่เอาเล่นกันแล้วเหรอพี่พี่ไปไหนอะ
ไอ้นะพี่
แต่วันนี้พักกันหมดแล้ว
เออตอนนั้นไปละ
เอาแชมป์ก่อนไปกูขอร้องแบบ กูไม่อยากไปแบบร้องไห้
ถ้าทีมยาวเลยครับน่าจะยาวครับแต่ผมอาจจะต่อวอลแลนทั้งตาครับตาหนึ่ง
ขอสัญญา ว่าจะรัก Conaxy กลัวมีคนนั่งเนี่ยในบ้านนั้นวะไปเช็คได้กันเดี๋ยววะ
ไอ้พวกนี้ก็ไม่เล่นตอนบ่ายแล้วใช่ไหมเปิบเขาเพิ่งไปตัดผมถูกปะ
กูไปตัดห้าโมง
อะไรเราซ้อมหนึ่งทุ่มนะไอพีเอสอะ
เออทันปะ
น่าจะทันนะ
มึงตัดเป็นตัดมึงตัดเป็นชั่วโมงเลยนะ
ไปกันสามคนทันปะน่ะ
กูตัดกูไปมาตัดก่อน
ก็ทันเหรอ
ทัน ถ้าไม่ทันก็ต้องพี่แม็กอะ
<laughs> เอาให้ทันนะไอ้
แม็กไปก่อนเลยถ้างั้นนะ
คะแนนเพตอนนี้เป็นไงบ้างวะ
สองเม็ดที่หนึ่ง
ที่หนึ่งกี่บาทวะ
ไม่รู้เลยเรื่องนี้ถามกันมานานแล้วไม่มีใครตอบได้เลย
เออดูฮะ
คุณก็พูดอย่างนี้มาสามรอบแล้วผมจำได้เดี๋ยวดูให้แล้วก็
จะลืมเลย
ม่อนพี่
หายไปเลย
เฮีย
ม่อนโยชิน่าจะได้
ก็หายไปเลย เคยได้เจอกัน บายดีหรือเปล่า เอ้า เอ้า เอ้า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 
คนดูบอกว่า ยี่สิบเค
ประมาณ
อะ ระวัง เดี๋ยว
โคสาวเกาะเย็ดแม่จังไรคนให้ อ๋อ
โคตรรวยแต่เลย นึกว่ามึงมีแล้วไงกูเลยเก็บก่อนเลยหิวดิเอ้ยก่อนหลังอีกตัวหนึ่งตรงนี้เต็ม ที่บ้านนี้รวยอย่างวะ
มีอะไร
เอาบอยบีเกาะสามอะ
มีอะไรไปละ
แค่เผื่อบอกไม่ละเอียดมาเล่นเองก็ไม่เช็คกันหรอก
บ้านเราสวยแล้วเนี่ยรอได้คุณนั่งแอบเนี่ย
บ้านขอบชีด
มุมมันแบบว่ามุมมันรอกินอยู่แล้วอะเหี้ยยังไงก็ได้กินได้กินอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ดูดิ
คือมันไม่มีทีมทีมไม่ได้จะเสียอะไรไง
ได้กินอยู่แล้วเปล่าวะมุมแบบนั้นนั่งเนียนในมุมแบบนั้นขอบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยขอบวงขนาดนั้น บาบาอะไรอย่างเงี้ย
ตัดผมทรงอะไรดีวะ ลองทรงต่ำดีกว่าตัดไวดีจบง่าย
จูบล็อกไปไปไหม
โมฮอคดีกว่า
โมฮอคคุยอะไรผมจะกระหมอยหมาต้องโมฮอคไอสัตว์
อ้าวคุณด่าผมผมหมอผมไม่สระมาสองวันเอง
เฮ้ยเย็ดแม่ผมอย่างสั้นในเฮียทำโมฮอค
ทำได้ต่อเลยไง
ต่อเลยนะไอสัตว์มึงอย่ารั่ว
ก็หาว่าเราโอ้โห ถ้ามันมีคนถ้ามันมีคนที่พิมพ์ว่าทำไมไม่เน็ตเช็คนี่
ไม่เน็ตเช็ค
สมองสมองมึงน่าจะมีปัญหาไอ้เหี้ย พูดจริง
<laughs> ไม่เน็ต
มึงต้องการให้มึงต้องการให้กูเสีย option กับจุดแบบนั้นอะนะเพื่อเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยเจ
ไอ้ไม่เน็ตเช็ค
เจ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 
ว่าเหรอไอ้สัส
ไปแบบไปมองคนดู
เจเจ เบาเบาๆหน่อยเว้ย
ว่าไอ้เหี้ยเน็ตเช็ค
ไม่เขาอาจจะเขาอาจจะไม่ได้เล่นเกมแต่เขาอาจจะแนะนำไง
มึงไม่ให้กะให้กูเอาเน็ตไปใช้อะไรที่มันดีกว่านั้นเหรอแบบคิดแบบคิดอะคิดให้มันมากกว่านี้
เช็ค เห็นเช็คไปก็ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เออไอ้เหี้ยคิด
อยู่ห้องลึก
ด้วย position แบบที่มันขอบแค่นั้นอะการที่จะใช้ nade หนึ่งลูกเนี่ยมันเปลืองมากนะเว้ยเก็บ nade ไปใช้ช็อตที่มันแบบว่า
เอ้ยกูยิงฟรีกูยิงได้ปะ
สำคัญสำคัญกว่านี้มันจะดีมากกว่าเว้ย
ได้ยิงได้ถ้าถ้ายิงแต่เรานั่งเรียนรอรอเลยก็ได้ถ้าได้คิวแล้วมันจะ
กลั่นกรองสักนิดนึงไอ้เหี้ย
กูได้
ไปเล่นเลย
ว่าความคิดตัวเองที่
กูได้คิวแป๊บนึง
เอาเดี๋ยวถ้าได้คิวแล้วมันจะ
พิมพ์ออกมาเนี่ยมันตลกแค่ไหนอะไรก็ได้ถ้ามันมีคนทำแบบนั้นพูดเดี๋ยวนั้นจริงๆอะ
กูนอนยิงสเปรย์เลยนะ
แจมได้เหรอคุณมีเนี่ย
ได้อยู่ตรงมากู
กูมาแจมได้แล้วเต็มเลยภูข้างหน้ากูอะ
แต่สุดท้ายแล้วก็มึงเห็นไงมันมีคนเรียนอยู่แต่มองคนเล่นไม่รู้ไง ไม่เน็ตเช็ค
ไป อีกตีหนึ่ง วิ่งขึ้นเขาไปรอรับได้
บอกว่าไม่เช็คยังยังดีกว่าเออไอ้เหี้ย
เขาหน้ากูลังวิ่งมารอรับช่วยกันหน่อยเลย ขอหนึ่งเอานาย
ขี้บูดาเสียคนเลยสัตว์เย็ดแม่ ใจ เดือดเลย เปิ้ลไม่มีใครตามมึงนะจ๊ะหนู
ไม่เป็นไรผมนั่งแอบอยู่
เอเออะ ปืนมันไวครับ
เอามันยิงกันเองว่ะสวยดิ บวกกันเองว่ะ รอรับเลยคนแอกไอพี่พี่ผมเล่นแถวห้องน้ำพี่คอร์สผมได้ใช่
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วเปิ้ม
ไหนมาร์กดิ สองตัวสามตัวเลยมั้ง
มากู เจ็ดแม่งกูสามไปเจ็ดแปดเม็ดไอ้จัดปืนปลอมมะเนี่ย
ใช่เหรอน้องหนึ่ง ตายแล้วตีหนึ่ง
โอเค เฮ้ยไปนั่นจะมาว่ะเพื่อนกูลืมเลย
ไปดูดิ
แล้วมุมมันก็ไม่ได้น่าเช็คขนาดนั้นด้วย หมดแล้วเหรอวะเพิ่ม
ไม่มีตัวหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้วลังหินลังหินลัง
เอาหิน
ตบว่ะเพิ่ม
ก้อนไหนวะอ๋อเห็นแล้วกูไฟให้
ภาคมากเลยเพิ่มภาคมากๆเลย
เจ็ด
ไปไปหน้าต่อมาไปหน้า
อ๋อไอ้เหี้ยเนี่ยที่ยิงกูที่ บูทแคมป์อ่ะกูจำได้ดีเลย เออ
ตายเลยนะ
ไม่ใช่ยิงกูที่บูทแคมป์ตาเนี้ยที่มันเอา จี บี ยู ยิงหัวกูอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันก็ไม่พีคใส่อีกเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนัดเดียววิ่งปล่อยเลยพี่พินค้ำให้พูดหน่อย
วิ่งอยู่
ไอ้รูนวะ
หาอยู่ภูไม่เจอ
แล้วมาโดนหลังยิงว่ะ
เราต้นในภู
เฮ้ย พี่จุ๊บผมได้นะเว้ย ไม่ใกล้ผูใครก็ได้คนหนึ่งจุ๊บได้กูเซฟแล้วกูอยู่หลังห้องน้ำ
อันหนึ่งเพื่อนอันหนึ่งอันหนึ่ง ยามีกี่อัน
ต้องให้ภูว่ะกูค้ำให้
เออกูเองกูเอง
ยามีสี่
กูซ้ำ
สเปรย์มันเลยเหรอ
เออ
เอ้ยพี่พินคอมหน่อยด่วน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เออไม่ต้องรีบมากขนาดนั้นเดี๋ยวตายเอง
หาอยู่เป็นไม่เจอว่ะ
ตัวยาเปล่า
เอาดิ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วต้นไม้ต้นไม้ที่ถนนต้นขาว
กดยาอยู่ห้าวิ
ต้นที่มาเลยโพ
จะรู้เรื่อง แต่ละผู้ เฮ้ยสี่เม็ดไม่ดาวต้นไม้นั่นน่ะ ต้นไม้ก่อนหน้าเนตอะ
ล็อกไปเลย
สี่เม็ดไปแล้วนะ เออไอ้เหี้ยเนาะ เฮ้ยมันเข่าเก่าเรามาอีกเยอะจังวะ ระวังนะ
ภาคมากเลยด้วย
เราต้องเอาสักทางหนึ่งวะ
ขวามาขวามาขวามา
ต้องขวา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 
ขวาน็อกขวาน็อกขวามาน็อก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 มันโดนเอสเคเพื่อนเอาได้
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูต้องปั๊มยา
พร้อมเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไปเอาไม่ได้ไปเอาไม่ได้ไปเอาไม่ได้
งั้นเข้าบ้านได้นะตายเราเข้า
เออไปเอาไม่ได้
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
บ้านได้ ค่อยเช็คบ้านด้วยกัน เอาบ้านไหนดีวะถ้าจะเอาอะ
กูเจ็บนะกูต้องปั๊มยา
บ้านซ้ายก่อนเลยก็ได้
มันโดนลาละ
ปล่อยมันไปเราเอาไม่ได้อยู่แล้ว แค่ฟรีบ้านกูยาเยอะแล้วกูเก็บมาจากศพมีห้าตอนนี้ใครเอาเปล่า
แข่งหน่อยอันหนึ่งอันเดียวพอ
กูรอดได้ไงวะ
เอาน้ำเปล่ามีเจ็ดแปดขวด
เออน้ำมา
แชมป์ก่อนนอนแล้วกันคิวไม่เยอะก็ได้ตอนนี้ไอ้เชี่ย เฮ้ยตายหมดตี้แล้วเหลือตี้น่ะไอ้ยอินหน้าบ้านไอ้พี่ แล้วยิงพี่เจ็บมาก
หรือว่าทำเหี้ยอะไรเสร็จมาแค่นั้นฮะ มีควันวะ
ถอยไปแล้วคนเนี่ยดันได้ป่าวะ
จะปะจะทำแบบมันเหรอ
ดันดันชิดเขาได้ผมรออยู่พี่บินชิดเขาได้
ถูกต้องครับพี่สปาวได้ครับ
โอเคโอเค
เขาได้นะผมรอให้
ถูกต้อง
หินยังอยู่ปะ
ไม่อยู่หินไม่อยู่มันถอยไปแล้ว
ร้อยยี่สิบสี่กับสองร้อยสี่สิบเกมนี้ไม่มี
หน้าพี่บินสองตัวข้างบน ใจเย็นได้พี่ไม่ต้องรีบ
เออ มันชิดหิน
เจ็บตัวหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น เอาได้ก็เอานะสวย
ไกลน็อกไกลน็อก
ตัวหนึ่ง หลบหลบคนไหนเออเดี๋ยวชุบให้
โอ้กูน็อกกูน็อกกูน็อกเหลือตัวไกลเหลือตัวไกล
ก่อนแล้วกัน
ไอ้ภูมาได้ไหนภู
กูช่วยหน่อยผม
เพิ่มนั่นกับเพิ่มนั่นกับก็ได้นะกูน็อกแค่หนึ่ง
มันน่าจะชุบเหมือนกันด้วย
ยังไม่ได้ไปเอามึงวะวะกูเห็นนะ คือกูก็ไม่กล้าไปไงเดี๋ยวหลังกูมา
เออ
เดี๋ยวโอเค ชุบติดแล้วไม่เป็นไร
เพิ่มซ้ายมือ
เออ
ได้ไหน
หลังกูมา ไงหลังแม่งจ้องจะฆ่ากูอยู่ไอ้สัส
ชุบก็ติดแล้วเนี่ยโคเนก
ขวามือขวามือเทศคู่ได้นะหินยาวล่าสุดละ
เอาเดี๋ยว
กระสุนกูไม่พอมาสิบเก้านัด กูดูซ้ายให้มึงนิ่งขวาไป
มันคาอยู่หลังหิน
กูมีไฟกูเอ้ยเพิ่มใช้แม็กแป๊บนึง เพิ่มหินหินหิน
โคเนกระวังมันหัวระวังมันหัว
หินน้อยหินน้อยหินน้อยหินมันหัวน็อกกูเจ็บนะ
สวย
กูซ้ำกูซ้ำ
ตรงที่กู mark มา mark สองระวังแจมพวกมึง
เออ
พี่ติดมุมทางนั้นเลยผมนั่งเนียนใต้หินนะฮะ
กว่าจะ เฮ้ยมันหัวมึง สวยเอากูได้
เจ็ดแน่กูไม่ได้เลยโคเนกไอ้สัส โคเนกก็หมดเลย
ออนไฟยัดแม่
เข้าไปหา mark สองมาสัส
เก็บยามก่อน
เฮ้ยแม่นี่มองหน้ากูอยู่
เก็บได้
อ่ากูให้ได้นะ
เนี่ยทำไมคูณสามกูยิงใครไม่หายเลยวะยิงได้แต่สามสี่นัด
เฮ้ย
โคเนก
รถลุงไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร เราจะไม่ได้แชมป์เพราะแค่นี้นะ
ครับ
มีรถลุงว่ะไอ้ภูเราสวยแล้ว
นอนนอนเออ
อันนั้นนะ
เออมีคนมีรถลุงไอ้เหี้ย
มันมันค้ำกูขาดจัดไอ้เหี้ยนั่นพ่อ
เพิ่มกูไปเคลียร์ตัวคำให้พูดปะ
เอาดิ
ถ้ามึงฆ่าได้ก็เราก็มีโอกาสลุ้นแชมป์เลยอะ
อืมเชี่ยโฮโลกูมาจัดเลยเหี้ย
ไม่เห็นเลยว่ะรอมันเปิดจุดก่อนเปล่า
อยู่หลังหิน
เออรอรอเพิ่ม
กูมาเลย เจ็บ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 
ที่มาร์คสอง
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
เพิ่มกูเดินล่างดีกว่ามึงเดินข้างบนได้ปะ
เดี๋ยวนั่นเลยเนี่ยจบ
เออไปเลย
เห็นไปก่อนลูกหนึ่ง
หินข้างหน้ากูเลยปะไปลองบ้านบนเลยเพิ่ม
ไม่มีแล้วหินเนี่ย
ไม่ใช่หินนี้ไม่ไม่มันอยู่หินนู่น
เกี่ยวเหรอ
หน้าเราหน้าเรา
เออเพื่อนเจอเจอ
โอ้ยไอ้ชิเพิ่ม
ปล่อยเลยคนไหนไม่ต้องชุบปล่อยเลย
โอ้ยัดแม่ ได้อยู่ได้อยู่
น้องแล้วน้องแล้ว
ชุบได้
แค่คนไหนซัดหัวกูสองเมตร
ไอ้เหี้ย ลายแบบ เหี้ยจัด
ขอแม็กดำอันเดียวพอไอ้สัส
รถถังไม่ขับบนรอแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะในบ้านแน่มีตี้หนึ่งไว้บ้านกระต๊อบงูเนี่ย
ระวังระวังดูให้หน่อย
ถ้าเขาหลังเรามีปะวะมังเนี่ยก็อาจจะมีงูล่าสุดมีคนยิงเรา
โอ้ยเหี้ยหินไม่เฟี้ยวจัด กูอยากเดินซ้ายขอบวงมาไปเช็คอะ กูเล่นซ้ายนะ
โอเค
เอา อ่า
ไปเดี๋ยววะเนี่ย
ด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างมันทำให้ต้องไม่เช็คแล้วกันนะผมเอ๊ะกูตอบไปเป็นเซตเลยไอ้บีนเมื่อกี้ไอ้เพิ่ม
ว่า
มี
อ่ะ
ไอ้กูตอบไปเป็นเยอะมากอะเรื่องบ้านเรื่องเรื่องไอ้บ้านเห็ดนั่นแหละที่มึงบอกว่าไม่เช็คอะแล้วก็จู่ๆมีคนอีกคนนึงเข้ามาถามว่า ทำไมทำไมไม่เช็คก็เหมือนเหมือนแบบคำถามแบบว่าเหมือนกูตอบไปแล้วแล้วกูก็ต้องตอบอีกรอบด้วยวะ
เออ
เออตอบไปโคตรเยอะ
อัดคลิปไว้เลย
เออ
อัดคลิปไว้ไง
เพิ่มพูดใหม่อีกรอบไม่ไหวแล้วนะขอโทษจริงครับ
บ้านบนวะ
ขอเขาย้อนดูนะ
อ่านว่าไม่มีอะไรหรอกครับผม แต่นั้นมันยากมากแค่นั้นแหละฮะเพราะว่าผมเพราะผมเพราะผมโดนดักเก่ง
เอาไงให้ปื้มโง่จบ เย็ดแม่
แต่กูบอกเลยใครขึ้นเน็ตไปเป็นเป็นแพ้ไอ้สัตว์กูเอง
มาแหละ เออเพื่อนเหตุไปเป็นแพ้เฮีย
<laughs> เฮ้ยผิดปื้ม
นั่นนะ
จะร้องไห้เหรอ
ใครมันจะไปเช็คครับมุมนั้น
ไม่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 
หน้ากูสามเจ้าแมนมาวะมาร์กนี้เลย เอาก็ได้เดี๋ยวคนเนี่ย
เดี๋ยวกูเดินให้ครับนะ
ก็เดินด้วยกันเลยวะล่ะสองคนเด็ดได้
กูดูว่ากูดูบ้านให้ได้อยู่
น้องหินขวา
ยาวหินยาวหินตั้งน็อกหินตั้งน็อกตั้งข้างบนที่กูเห็นไป
กูเดินข้างหน้าได้ สวย เดี๋ยวตีรถถังละ มาละยัดแม่ตีสามชัวชัว
ใช่เหรอ
มึงดูมันขับมาแล้วไอ้เหี้ยใช่ปะล่ะ
ไม่แน่หรอกเออขึ้นหลังคารถถังทำอะไรไม่ได้คุณบีนผมไปเล่นซอยไว้ให้เผื่อซ้ายมันมาตก
ยัดแม่มันกูหนีน้ำท่วมมาไอ้ดีเหอะ
แป๊บนึงนะ
เออ
หินหน้ากู เจ็บแล้วโอเคสวย
เตะใส่รถถังดีกว่าไอ้สัตว์ไม่มีอะไรทำ รถครบแล้วสองตัว
ง่ายสุดก็น่าเป็นมินินะครับ
รถครบแล้วไอ้ภูสองตัว
ในรถอะนะ จริงรถไม่ให้ระเบิดอะไรบ้างจบ
ลงแล้วตัวหนึ่ง
สิบสามคิวเว้ย
เท่าไหร่นะ
สิบสามคิว
เป็นแม่คนไหนกินยับเลย
แม่กูบวกสามสิบแต้มไป
โฟโลแม่งโกงไอ้เหี้ยกูบอกเลยไอ้สัตว์
โซโล
กูกลับมาเล่นแล้วไอ้แม่
โซโลเฉยถ้าผมทรงอะไรดีวะคิดไม่
ปื้มอีกตาหนึ่งปื้ม
เอาแล้วพักดีกว่าในมันสี่แชมป์คุ้มแล้ว
โอ้โหเย็ดแม่กะกะ กูบวกมันร้อยกว่าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยร้อยยี่แล้วมั้งเนี่ย
ได้คนไหนขึ้นหัวรอบนี้
ไอ้สัตว์มาเดี๋ยว
แม่กูเล่นทั้งวันวันนี้เล่นมาสามชั่วโมงคุณลบ
เอาไปยี่สิบเจ็ดเย็ดแม่ตั้งนานเอาไปยี่สิบเจ็ดค่ะ
แม่เอาไปยี่สิบสองนะไอสัตว์
พี่เลิฟพี่เลิฟมาพิมพ์แบบว่าเพิ่มตัดโมฮอคเลยพี่อยากเห็น
<laughs>
เดินมาพิมพ์
ปวดหัวเลยคือ
เออยันแม่ขอดูสกอร์หน่อยชื่นใจไรจากคืนนี้ปัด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 ทองห้าอันจ้า
มาแล้วครับ
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
Girl, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.